มี FC ถามมาเยอะนะครับว่า หมู่บ้านของพี่บ่าวไทโส้นะครับทำไมถึง ปล่อยให้ทิ้งร้างว่างเปล่านะครับผม พร้อมกับมาชมประวัติคร่าวๆของหมู่บ้าน เผ่าไทโส้นะครับว่ามาจากไหนต้นต้นต้นกำเนิด มาอาศัยอยู่ตรงนี้พศเท่าไหร่นะครับผม คลิปนี้จะมาอธิบายมาตอบคอมเมนต์ FC นะครับผมมี FC ถามมาเยอะนะครับผม สำหรับ FC ที่สนใจนะครับผมบ้านโพธิไพศาลอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งเป็นชนเผ่าโซ่นะครับผม ที่มีภาษาเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีวัฒนธรรมมี ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับผม คลิปนี้จะมาอธิบายคร่าวๆนะครับผมคร่าวๆนะครับ ให้ซีได้ฟังได้ชมกันนะครับผม อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ครับพาชมหมู่บ้านนะ FC นะแล้วก็ตอบคอมเมนต์ FC นะว่าเป็นยังคือ บ้านร้างคือลายแท้บ้านเจ้านะครับผมแล้วก็เบิ่งประวัตินะนะประวัติ เผ่าโซ่นะครับผมเผ่าโซ่นะครับแต่ก่อนสมัยก่อนก็อยู่ฝั่งทางลาวทางประเทศลาวนะครับผม แถวเมืองมหาชัยพูดแล้วครับผม FC นะ ประวัติความเป็นมาก็ ช่วง สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด นะ FC ช่วงราชวงศ์ขำนะครับเป็นเจ้าเมืองสกลนครนะครับได้นำกำลังไพร่พลนะครับไปเกลี้ยกล่อม เอา ครอบครัวหัวเมืองลาวที่ค้างอยู่นะครับคือสมัยก่อนอพยพมาสองเทื่อครับเทื่อแรกกับเทื่อที่สอง เผ่าโซ่บ้านผมอพยพมามาเทื่อที่สองนะครับผม เจ้าเมืองสกลได้ไปเกลี้ยกล่อมให้ข้ามมานะครับผม พาหัวเมืองต่างๆพาหัวหน้าครอบครัวต่างๆอพยพมา ญาติเป็นแรงกำลังของผู้ยวนนะครับผู้ยวนไปล่าอาณานิคมหลายนะครับช่วงนั้นนะครับ FC นะ อ่านะครับผมก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ อ่าปีสองสามแปดเจ็ดนะครับผม อ่าเจ้าเมืองสกลได้นำ เราที่อพยพเข้ามานะครับไปเฝ้ารายการที่สี่นะครับจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผม และก็ให้แต่งตั้งนะครับ อ่าแต่งตั้ง เมืองกุสุมานกับเมืองโพธินะครับผม FC นะ ซึ่งเมืองโพธินี่แต่งตั้งปีสองสี่ศูนย์ห้านะครับผม ในรัชกาลพระจอมเกล้ารอรอซีนะครับผม ปัจจุบันก็เป็นตำบลแต่ก่อนเป็นเมืองครับแต่ก่อนเป็นเมืองเป็นอำเภอแต่ก่อนครับผมแล้วก็ด้วยเหตุดังเขาก็บ่ฮู้ครับแต่ว่า ต่อไทยมากกับเลื่อนรถตามเป็นตำบลนะครับผม โดยมีท้าวคติยะครับเป็น พญาไพศาลผู้ พญาไพศาลเสนานุรักษ์ในเป็นเจ้าเมืองไพศาลตอนนั้นนะครับผมแต่ประมาณนี้นะครับว่าอพยพมา อ่าช่วงปีสองสามแปดศูนย์นะครับช่วงนี้ช่วงรอสามนะครับผม แต่ตั้งเป็นตำบลเป็นเมืองโพธิไพศาลนะครับ ปีสองสี่ศูนย์ห้านะครับประมาณร้อยร้อยหกสิบปีที่แล้วนะครับผม FC นะ เอ่อกาคร่าวๆกับประมาณนี้นะครับผม สาเหตุที่ว่าบ้านโพธินี่เป็นอย่างคือบ้านร้างปล่อยร้างหลายแต่นะครับโดยความคิดส่วนตัวของผมนะครับ FC ผมคิดว่านะครับผม อ่าเป็นสมัครเป็นบ้านมูลครับบ้านบ้านมูลบ้าน อ่า เจอละมีลูกแล้วก็คือเป็นเป็นกองกลางครับเป็นกองกลางอยู่นะครับผม ก็บริแบ่งแยกกันกับปล่อยให้อยู่แบบนี้นะครับผม แล้วก็เกิดจากสาเหตุที่ว่านะครับ ลูกหลานมีครอบมีครัวก็แยกไปอยู่ให้อยู่หน้าอยู่โคกอยู่ป่าเลยนะเพราะว่า อ่าหน้ากับบ้านอยู่คนอยู่คนละมองกันนะครับผมช่วงหลังก็เลยแบบ ลูกหลานก็เลยไปตั้งรกรากอยู่ ตามโคกตามหน้าเจ้าของนะครับผมก็เลยปล่อยให้บ้านร้างไปนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือลูกหลานไปเฮ็ดงานตามกรุงเทพกรุงไทยนะ FC นะ สภาพก็อยู่แบบนี้นะครับผม อืม อันนี้ก็พามาเบิ่งบ้าน อืม หมู่บ้านบ่าวไทโส้บ้านโพธิไพศาลอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะ FC นะ มีบ้านอายุร้อยปีอย่างหลังนี้ครับอายุร้อยร้อยกว่าปีนะ FC นะสภาพยังดีอยู่นะครับผม นี่อายุร้อยกว่าปีนะ FC ผมก็ได้เข้าไปถ่ายในหมู่บ้านนะครับผม แต่ว่ามันเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับผมสวยงามอีกอย่างหนึ่งนะครับ น่าอนุรักษ์ไว้นะครับผม นี่ครับผมเป็นบ้านเก่าแก่ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นบ้านปูผมเองนะปูนะครับเบิ่งการเข้าไม้สมัยก่อนนะคือซิบูมี การใช้น็อตนะครับมีการบากเสาเลยนะครับแล้วก็สวมเข้าไปในในตัวเสานะครับผมเบิ่งนี่ครับผม อ่าเดี๋ยวชมคลิปไปเลยครับผมอาจจะอธิบายครับเบิ่งรูปภาพเอานะครับผม นี่เบิ่งคนที่สวมเข้าไปในเสาแล้วคาน ตัวคานสวมเข้าไปในเสาเลยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวสิพายางขึ้นเทิงเฮือนน้ำนะครับเบิ่งเทิงเฮือนนะครับอยู่ใดนะครับ ป่านนี้ก็อายุประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบปีได้นะครับหลังนี้นะครับ นี่เบิ่งการเข้าใหม่สมัยก่อนนะครับผมนี่ บากเสามัดนี่เทิงเฮือนอยู่เทิงเฮือนนะครับนี่ อ่าพวกเอ่อจันทันสิบากหัวเสาเลยนะครับผม นี่นะครับ ประตู ประตูหน้าต่างเป็นใหม่หมดนะ FC นะนี่ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับมาชมได้นะครับบ้านอายุเจ็ดสิบแปดสิบปีนะครับไปขึ้นเบิ่งเทิงเฮือนกันนะครับผม อ่าเนี่ยเทิงเฮือนปูเองปูครับปูผมเป็นเสียไปแล้วล่ะ เจ้าของเฮือนที่งานอยู่ในกรุงเทพอยู่นี่ครับผมที่งานในในกรุงเทพนะครับเจ้าของเฮือน แบ่งกันแล้วเพิ่นได้เฮือนหลังนี้นะครับแต่เพิ่นยัง ที่งานในกรุงเทพอยู่นะครับนี่นะครับถึงบ้านมีไม้งามๆนะ FC นะ สมัยก่อนเพิ่นสิมีมงกอฟงกอไฟอยู่เทิงเฮือนครับผมมีมงล้างถ้วยล้างชามอยู่เทิงเฮือนหมดนะครับ อ่ามอง ซ้ายมือก็เป็นมงกอไฟขวามือเป็นมงล้างถ้วยล้างชามนะครับเป็นซานนะครับผม นี่ประตูก็สิยกสูงจากพื้นน้อยครับนี่แบบนี้มัดสุหลังนะ FC นะบ้านสมัยเก่านะครับผม นี่ FC นะ ท่านใดที่เคยเห็นก็มาเบิ่งครับเบิ่งไม้พื้นครับไม้พื้นนี่เป็นไม้งามๆนะครับผม เลื่อยมือมัดครับแต่ก่อน บ่มีเครื่องนะครับแต่ก่อนสมัยก่อนนะครับผม อันนี้พวกจันทันพวกแปกะวางคือกันดัดซ่านติดด้านในนี่เพิ่นสิบากหัวเสามาสู่โตนะครับผม นี่ FC นะ โอ้นะครับผม อาจจะฟังบ่เข้าใจนะครับลิ้นพันกัน FC นะลิ้นพันกันก็เบิ่งภาพเอานะครับผม เบิ่งภาพเอาหลายๆ เพราะว่าบ่าวโซกับลิ้นพันกันดุอย่างนี้นะครับผม FC นะ <laughs> เออ